เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่คนส่วนใหญ่ยังคงละเลยที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราดังนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือทำให้สมาธิไม่ดี หงุดหงิดง่าย เบี่ยงเบนง่ายนะคะ รวมทั้งการตัดสินใจต่างๆก็จะช้าลงได้นะคะ ข้อที่สองก็คือสมรรถภาพทางเพศลดลงนะคะ เนื่องจากว่า อ่าฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราก็จะรวนนะคะ ฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ ก็จะส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศของเราลดลงได้นะคะ และข้อที่สามก็คือทำให้อ้วนได้ง่ายนะคะ เพราะ ขณะถ้า เราไม่ถึงเวลานอนแล้วเราไม่นอนนะคะ ฮอร์โมนตัวหนึ่งก็จะหลั่งออกมาชื่อว่าเกรลินนะคะ ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ก็จะทำให้เรากระตุ้นความอยากนะคะ เราก็อยากหิวอยากกินนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะทำให้เราอ้วนได้ง่ายนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ง่าย เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เส้นเลือดสมองตีบ หัวใจวาย หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ รวมทั้งอัลไซเมอร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรารู้ผลเสียอย่างนี้แล้วนะคะ ควรจะเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำงานเป็นกะตอนกลางคืนนะคะ ก็มีวิธีแก้ได้ง่ายๆ เหมือนกันเช่น คุณพยายามนอนและตื่นให้เป็นเวลาเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันขณะที่นอนนะคะ อาจจะต้องนอนตอนกลางวันเฉยๆนะคะ ก็ใช้ผ้าคาดตานะคะ ให้รู้สึกว่ามืดสนิทนะคะ ก็ตัวนี้ก็พอจะทำได้ช่วยได้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการสาระดีๆส่งตรงถึงบ้านคุณนะคะ ฝากติดตามเพจครูนางสอนลีนนะคะ ไม่ว่าจะทาง YouTube TikTok Facebook ไอ จี นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย